สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม มารับชม ปู่อุบลนะครับ สายตรงสายด่วนนะครับผม งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ปู่อยู่ในสายนะครับ มาโค้งสุดท้ายนะครับผม บ่หลายคู่บ่หลายโต นะครับท่านผู้ชมงวดแม่นกับเขาตรงๆ นะครับงวดบ่เขาก็มีนะครับงวดเขาก็มีนะพี่น้องให้กำลังใจกันนะครับผมเพื่อผู้ใดมักเพื่อไปหาสลากหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ท่านนะพี่น้องเนาะบ่มักกับบ่เป็นหยังเขาเบิ่งไว้ว่าตรงใจเขาบ่ นะครับผมหรือตรง ตรงที่เขาชอบบ่นะครับตอนนี้ปู่อยู่ในสายมาดึกๆคือเก่าท่านผู้ชมเจอกันตอนดึกๆนะครับผมคืนวันที่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับเพราะว่าตอนกลางวันพี่น้องบ่าวเฒ่าเดินทาง นะครับเดินทางบ่มีโอกาส ได้คุยกับปู่นะครับบ่ได้บ่ได้โทรหานะครับก็จะมีเวลาช่วงนึงครับช่วงกลับมา หลังจากกินข้าวแล้วก็จะช่วง สองทุ่มสามทุ่มพี่น้องนะครับปู่ก็จะว่างเวลานี้ นะครับหรือเซียนต่างๆเพิ่นก็จะว่างเวลานี้ นะครับเอานะครับตอนนี้ปู่อยู่ในสายกราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับผม สำบายดีเนาะปู่เนาะ
โอ้ยสำบายดีอยู่บ่มีแต่เงินใช้
<laughs> บ่มีแต่เงินใส่ติปู่ เอาปู่เป็นจังไดงวดนี่
ว่าว่าสิบ่
ครับ
เอาเอาวิ่งไปก่อนวิ่ง
เดี๋ยวเด้อปู่เด้อนะครับผม เพื่อ เอฟ ซี นะปู่ผู้ใดรอปู่อุบลนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหกมิถุนายนหกเจ็ดนะครับผม <coughs> วิ่ง
วิ่งเก้า
วิ่งบนบ่ปูครับ วิ่งตัวไหนวิ่งตัวไหนปู
บนวิ่งเก้า
บนวิ่งเก้า
แมน
ครับผม
ล่างวิ่งเจ็ด
อ่าจับคู่เดี๋ยวปูเก้านี่มิไอเอาเป็นชุดบนก่อน
เอาบนก่อนเนาะ
ครับผม
เก้าสอง
ครับ
เก้าสี่
มีจักคู่ปู
นี่สี่
มีสี่คู่
แม่น
อ๋องวดนี้คือให้หลายคู่เถอะปู
เรื่องว่ามันเขาจับไปก็เก้าศูนย์เก้าสองเก้าหนึ่งเก้าสามแล้วเก้าสาม
อ่างวดนี้เก้าสอง มีเก้าสองอย่างเนี้ย
เก้าสอง เก้าสองเก้าสี่เก้าห้า
เก้าสองเก้าสี่เก้าห้า
เก้าเก้าเท่านี้
เก้าเก้า
แม่น
บ่มีสามตัวบ่งวดนี่
สามตัวนี่เลยเนาะ หลักร้อยวิ่งวิ่งแปด
หลักร้อยแปด ครับ
แม่น จับไป สามสี่ชุดนี่นี่
ครับเอาแปดใส่
แม่น
เด่นคู่ใดเน้นคู่ใดล่ะปู
คู่มักอยู่สองคู่เด้อสามคู่เด้อ
ครับ
คู่ที่มักอยู่ แปดเก้าสอง
ครับ
แปดเก้าสี่แปดเก้าห้าพอดีสามคู่นี่
ครับ อ๋อ ให้เน้นคือให้เน้นสามคู่นี่
สามคู่ แม่น
บ่มีฟันธงว่าคู่ใดเน้นเด่นกูมูบ่
มันสิสี่ใช้เบอร์โทรศัพท์ใหม่นี่มันก็แปดเก้าสี่
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ใหม่
อ่า
อันนี้อันนี้เนี่ยแปดเก้าสองนี่มันติดเลยกันบ่พี่สาวว่าเฒ่าด้วย
ของพี่สาวบ่าวเฒ่าเจ็ดเก้าสองครับ
เออนี่มันแปดเก้าสองนี่
<laughs> อ่า ไอ้เลขพี่สาวบ่าวบ่าวเฒ่าคนฝัน ฝันว่าผู้เฒ่าที่ไป
นั่นละ
ที่ไปกับบ่าวเฒ่านี่แหละที่ขับรถชนเนี่ยเพิ่นห้องบอกว่าทะเบียนคันที่ชนน่ะทะเบียนเจ็ดเก้าสองเพิ่นว่า อืม
เออ
ครับ รถนี่พังเง็ดแต่ว่าคนบ่เป็นหยังอืม
เออคนว่าเป็นหยัง
แสดงว่าเพิ่นปกปักรักษาในความฝันอ่า ปูปูน
แล้วก็ฝันนั่นนี่ก็
เน้นทั้งสามคู่เลยเก้าสอง
คู่แบบเออบ่บ่เสมอบ่ปานนี้ดอก
อ่าเก้าสองเก้าสี่เก้าห้าให้เน้นสามคู่นี่
บ่นี่นะครับ แม่นสามคู่
เอาแปดใส่
เอาเอาแปดใส่
อ่า แปดเก้าสอง
แม่น
แปดเก้าสี่
แปดเก้าห้า
แปดเก้าห้าอ้าวถ้าผู้ใดมักสามตัว ครับผม อ่า ตะเกาปูคือให้หางเดียวสนอกว่า
เขาเด็ดอยู่ที่มันสี่หาง
ครับสูตรนี้ได้สี่คู่
สี่คู่
ครับผม
นี่นี่ ศูนย์ ได้ศูนย์ได้สองได้เก้าศูนย์เก้าสองเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าสามหรือว่าเก้าสามนี่
ครับ อืม อ่าเอาล่างปู
ล่างวิ่งเจ็ด
วิ่งล่างเจ็ด
จับคู่ให้
จักคูปูได้จักคูล่างเนี่ย
คู่เดียว
คู่เดียวเลยบ่
คู่เดียวก็โล
โอ้มักแต่คู่เดียวโคโลเนี่ยละปู ถูกคือถูกบ่บ่บ่เข่าคือบ่เข่า
เนี่ย เนี่ย
<laughs> เจ็ดยังละปู
เจ็ดห้าเม็ดเดียว
เจ็ดห้าเม็ดเดียวโอ้ อ่าเจ็ดห้าเม็ดเดียว เจ็ดห้าตัวเดียวท่านผู้ชม อ่า ถ้าสามตัวนี่ก็เอาหลักร้อยใส่เอาแปดใส่เนาะปูเนาะ
เอาแปดใส่แปดเก้าเก้าไม่รู้บ่
อืม อ่าผู้ใดมักกับแปดเก้าเก้าอ่าแต่ว่าเบ้าเท่าจับให้แค่นี้ นะครับแปดเก้าสองแปดเก้าสี่แปดเก้าห้ากับผู้ใดมักแปดเก้าเก้าก็เอา ผู้ใดมักเก้าเก้ากับแปดใส่ อ่า
อยู่ที่ไงอ่ะ
ครับ
ว่าที่สี่สามเก้าออกเก้าสามไม่เกิดอะไร
ครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนี่ปูอยู่ในสายปู่อุบล นะครับวิ่งบนวิ่งเก้าเนาะปูเนาะ
วิ่งเก้า
ครับผมหลักร้อยแปดได้พี่น้องเด้อหลักร้อยแปดนะครับ สูตรนี้ได้สี่คู่เนาะปูเนาะ
สี่คู่
เก้าสองเก้าสี่เก้าห้าเก้าเก้า นะครับอ่าปูเน้นแค่สามคู่นะครับผม
เดี๋ยวว่า เรา
ครับ
ก็ที่เรียกว่ามันก็ได้เก้าศูนย์เก้าสองเก้าหนึ่งเก้าสามมันเข้าเก้าสามนี่
ครับอ่า เอางวดที่แล้วคือบ่ให้ผมสูตรนี้คือให้ผมอีกตัวหนึ่ง
โอ้ยก็จะว่าเห็นเห็นแบบบ่กล้าว่ามันหลายตัว
<laughs> ว่ามันหลายตัวที่ปู อ่า
เออ
เอาเอาเอางวดนี้ท่านผู้ชมนะครับเนาะผู้ใดมักก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้นะครับท่านผู้ชมวิ่งบนวิ่งเก้าครับหลักร้อยแปดนะครับสูตรนี้ปูว่าได้เก้าสองเก้าสี่เก้าห้าเก้าเก้า ปูเน้นสามคู่นะพี่น้องเก้าสองเก้าสี่เก้าห้าเอาแปดใส่กับแปดเก้าสองแปดเก้าสี่แปดเก้าห้าผู้ใดมักเก้าเก้า ก็เอาแปดใส่แปดเก้าเก้ามีโอกาสมากขึ้นกันปูว่าให้ร่องไว้น้ำแน่
เอา เออ
อ่า
บอกว่าจะมีเด้
อันนี้ก็ปู
มีบอกว่าจะมีสิทธิ์ต่ออยู่เด้
มีสิทธิ์เบิ้ลมีมีสิทธิ์เบิ้ลนะปูว่า
แมน
นะครับออกออกวันอาทิตย์มีสิทธิ์เบิ้ลเก้าเก้านะครับอ่า
แมน
ร่องไว้ท่านผู้ชมล่าง วิ่งเจ็ด เจ็ดห้าเม็ดเดียวเลยบอกปู
เจ็ดห้าเม็ดเดียว
นี่แล้วมักเจ็ดห้าเม็ดเดียวของปูถูกตั้งงวดสี่สามท่านผู้ชมสี่สามงวดนั้นออกสี่สามตรงๆนะครับอย่าเผลอได้พี่น้องเด้อนี่ครับผม
เม็ดเดียว
อ่าเม็ดเดียวเจ็ดห้ากลับกลับตัวบ่ปู
ฮะบ่บ่กลับเลย
กลับตัวบ่
บ่บ่กลับ
บ่กลับตรงๆเลย
แม่น
อ่าเอาท่านผู้ชมเจ็ดห้าเม็ดเดียวหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องบ่ดังดอกนี่เจ็ดห้ายังพอมีเพราะว่าเบาเถ่าไปหลายแผงยังเห็นอยู่นี่เจ็ดห้าแต่ว่าเก้าห้านี่บ่มีแล้ว นะครับ
บ่มีเก้า
เก้าเก้าสี่เก้าสองนี่พอหาได้อยู่ นะครับท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอครับผม ดีบ่
ใช้ใช้ว่าจะดอกจากมัน
บ่ฝันเนี่ยบ่เดี๋ยวนี้
ว่ามันไม่ไหววันเลยว่าเรา
บ่ฝันช่วงนี้บ่ฝัน
บ่บ่
อืม ฝนตกบ่ปูทั้งบนเป็นยังไงบรรยากาศ
หยุดหยุดแล้วทุกมือก่อนเนี่ยเขาไปปล่อย
ครับ ตกบ่แห้งมันบ่ปู
บ่บ่
ครับผม อืม
เจ็ดก็บ่ออกออกเข้าไปเนี่ย
<laughs> ปูงวดนี้ถ้าเก้านี่เก้านี่คิดว่าเก้ามาเนาะปูบนเนี่ย
บ่พลาดนะเก่านี่
แม่นบ่อืม
แม่น
อ่าผมก็มักอยู่ที่ปูผมก็คิดว่าเก้าน่าจะมาแต่ว่าปูไอ้ฝันผมเนี่ยมีศูนย์นี่ปูเก้าศูนย์นี่
บ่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 มาบ่มา
บ่มาบ่ศูนย์บ่มาบ่
บ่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 
อืมปูว่าศูนย์บ่มาอืมเอา
บ่มา
ศูนย์บ่มาผมก็จะบ่ถูกเนาะได้ลอตเตอรี่ไว้ตั้งหลายใบเลยที่ปู
บ่มามันออกเก้าศูนย์
ครับ
เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามาบ่ฮะแต่ก็เก้ามาอยู่บ่หรอกเก้าศูนย์น่ะ
ครับ
แต่ก็เก้าบ่มีแม่นบ่ล่ะ
งวดที่แล้วมันบ่
แม่น
งวดที่แล้วมันก็มีเก้าอยู่เด้อปูเก้าเก้าสามเด้
มันก็ติดเก้าอยู่นี่เก้าสามอยู่
มันก็ติดเก้าสามมันเด้ปู
เออที่เก้าสามดับแปดนี่
ครับอืม
เอาเรื่องบาทนี่
อืม
เมื่อเก้าสาม
ครับ
เก้าสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามเนี่ยมันนี่มันมันติดเป็นสองกับสามอยู่นี่
มันติดกับสองกับสาม
แม่นว่าที่สองกับสามนี่
ถ้ามาอาจจะเป็นเก้าสองสี่บ่ปู
อืมมาเป็นเก้าสองก็ได้นี่
เอาปูบ่าวเฒ่ารบกวนสักนิดครับผม
อ่าได้ได้ได้
ครับ
อ่าจะเริ่มพ่อน
สาธุปู
อ่าจะดีว่า
ให้โชคให้หมานะปูเนาะ
แมน
ครับผม
อ่า
เอาท่านผู้ชมนะครับปูอุบลนะครับปูวางงวดนี้เก้ามานะครับบนเด่นเก้าหลักร้อยแปดนะครับผมจับให้สี่คู่บนเก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเก้าแต่ว่าให้เน้นแค่สามคู่เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเก้าปูว่าให้เป็นตัวร่องไว้เด้อนะครับเพราะว่าหวยออกวันอาทิตย์อาจจะมาเบิ่นจับหลักร้อยใส่แปด แปดเก้าสอง แปดเก้าสี่ แปดเก้าห้าท่านผู้ชมล่างวิ่งเจ็ดเด่นเจ็ด เจ็ดห้าเม็ดเดียวนะครับหาผู้ใดชอบก็ไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้นะพี่น้องเนาะกับเจ็ดห้านี่อาจจะหาได้อยู่เพราะว่าบ่าวเฒ่าก็เห็นหลายแผงอยู่นะครับท่านผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับผมขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงพ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมั่นขวัญยืนพอกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ